มานะคะทุกคนมากิน ตำ เส้นขนมจีนนะคะ ใส่กับ ปลาหมึกแล้วก็ มี ไส้กรอกปลานะคะเปรียวซื้อมาจากเมืองไทยแซ่บๆยี่ห้อนี้นะคะจะตำซกเล็กใส่กันนะคะ อันนี้ก็เป็นกุ้งของฝรั่งค่ะ กุ้งของฝรั่ง จะแช่เป็นแช่แข็งมานะคะทุกคน เนี่ยค่ะก็จะสดไปอีกแบบนะคะก็แซ่บไปอีกแบบค่ะ กินทดแทนกันได้ค่ะ นัวดี มีไข่เต็มท้องเลยค่ะ นี่แหละค่ะ อาหารค่ำเปรี้ยวมื้อนี้นึกอยากค่ะ แล้วก็มีอีกนะคะ อันนี้ก็เป็น ตำแครอทนะคะ เปรี้ยวก็ตำแล้วก็ใส่ ไว้ใน ถ้วยแบบนี้นะคะ แล้วเปรี้ยวก็ใส่ ฝาซีลพลาสติกนะคะ ใส่ตู้เย็นไว้ เวลาเราหิวกลับมาฮอดบ้านเมื่อยๆเปรี้ยวก็กินกับข้าว กันเนี่ยค่ะ แล้วก็กินกับปลา กินกับอิหยังซี้นะคะก็แซ่บคือกันนะคะ มาเด้อค่ะ มากินข้าวนำกัน สวัสดีนะคะทุกคน นี่แหละค่ะเพื่อจะกิน ทั้งเหนื่อยทั้งหิวค่ะทุกคน มาเด้อมากินนำกัน เลิกงานมาเมื่อยๆอยากนะไหมคะ หนาวนะคะทุกคน ไปกินบ่สุภาพเนี่ยเด้อค่ะ เปรี้ยวหิว จะชอบเอิดขนมเส้นมาไทยสปาเกตตีมันคือสปาเกตตีเนาะ ปลาหมึกจะน้องซื้อมา กินบ่ทันหมดอยู่ค่ะ ต้องฝากกินให้หมด ไส้กรอกปลาอร่อยเลย อร่อย Er det not mat snart färdig? เฮ็ดอาหารให้แล้วอย่างหนึ่ง อยากกินอย่างหนึ่ง ก็เลยให้เพิ่นเฮ็ดใหม่ บ่ว่ากัน เดี๋ยวก่อนนะจ๊ะ
ตากผ้าค่ะ อันนี้เอาผ้าไปตากนะคะ ส่วนนี้นะคะ รอสัก
สวัสดีจ้ะทุกคน โอ้ย หนาวมากเลยนะคะ เดี๋ยวเปรี้ยวสิให้เบิ่งนะคะ บรรยากาศ เปรี้ยวจะเอาขยะไปทิ้งค่ะ อันนี้จะเป็นพวกเปลือกผักผลไม้นะคะ เอาไปทำปุ๋ย อันนี้ดอกไม้ที่เพื่อนเปรี้ยวให้มาค่ะ พวงมาลัยห้อยไว้หน้าบ้านนะคะ สวยบ่คะทุกคน อันนี้หลวงพ่อเจิมให้แต่โดนแล้วค่ะ หิมะตกเมื่อคืนค่ะทุกคน เนี่ย ตกมาหน่อยนึงนะคะ ปลิวมาหน่อยนึงนะคะ เดี๋ยวพอแดดออกกะ หิมะก็ไปหมดแล้วค่ะ ทุกคนเบิ่งท้องฟ้า วันใดที่มีพระอาทิตย์ส่องแสงมาสวยมากเลยนะคะ มันจะดูแบบเฮ็ดให้เฮารู้สึกแบบว่า สว่างไสวขึ้นมาอีกครั้งค่ะ เบิ่งแหน่ทุกคน สวยบ่คะ เวลามีแดดสวยงามไปหมดค่ะ อันนี้ก็จะเป็นหม่องไว้ฟืนเนาะ พุ้นน่ะ หิมะท่วมหมดแล้ว เปียกหมดแล้วค่ะ อันนี้เปียวก็เอาไว้ให้แฟนมาเก็บค่ะ แฟนเปียวจะเก็บฟืนเข้าบ้านนะคะ ส่วนเปียวก็จะเอาขยะไปทิ้งค่ะ เป็นขยะเปลือกผลไม้นี่แหละค่ะ ทุกคนฮู้บ่เนี่ย เป็นปุ๋ยที่ดีมากเลยนะคะ เวลาหิมะตกลงแบบนี้ เศษผักค่ะ อันนี้มีแต่เศษผักกับเศษผลไม้นะคะ บ่เอาเนื้อสัตว์ลงนะคะ พ่อของเปียวเอาแบบเย็นนะคะ ถ้าเอาแบบร้อนถึงจะเอาเนื้อสัตว์ลงมาได้นะคะ แต่ว่ามันจะ บ้านเปียวบ่ค่อยกินเนื้อสัตว์นะแม่ค่ะ จะกินแต่พวกผัก ก็เลยเอาผักมาใส่ไว้ บ้านน้อยหลังนี้สุขีเสียจริง เพิ่งนวดลูกค้าแล้วค่ะทุกคน <laughs> ผมฟูหมด เดี๋ยวจะให้ทุกคนชมนะคะ วันนี้นะคะ เปียวก็เอาขนมปัง แล้วก็เอาขนมมาเสิร์ฟเพิ่น มีทั้งกาแฟทั้งน้ำ กินหมดเลยค่ะ แต่ว่าอันนี้นะเหลือไว้ เรากินไปแค่สองแผ่นนะคะ เปียวสวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้นะคะทุกคน เปียวก็เพิ่งนวดลูกค้าแล้วเนาะค่ะ เปียวก็มาเตรียมเบิ่งสินค้าข้างหลังเนี่ยค่ะ ว่าเปียวจะสั่งอีหยังมาแหน่ แล้วก็ขนมนะคะทุกคน เป็นพวกบักงานะคะ เปียวก็เฮ็ดเป็นชิ้นน้อยๆ ไว้ถ้าให้ลูกค้านะคะ เจ้าของกินนำแหน่ ให้ลูกค้าแหน่ พอได้หย่ำนะแม่ค่ะ ฝรั่งเขาบ่ค่อยมักกินอีหยังแข็งๆ พวกนี้นะคะ เพราะว่าเขาทำฟันปลอมนะแม่ค่ะ อร่อย <laughs> อากาศหนาวแบบนี้ดื่มกาแฟร้อนๆ แล้วก็จับแบบนี้ค่ะ แบบมือของเฮานะคะ คนเป็นหมอนวดเนาะค่ะ เส้นประสาทจะอยู่มือนะคะ จะต้องถนอมมือ เกิดอิหยังขึ้นนี่คือหมดเลยค่ะ ที่ทำมาหากิน มือเป็นแผลก็ติดเชื้อได้อะค่ะ เปรี้ยวเคยนะคะ เที่ยหนึ่ง เปรี้ยวบ่ระวังเนาะ เปรี้ยวใส่กรรไกรทิ่มอิหยังบุ แล้วทะลุมาเนี่ยค่ะ โอ้ย ทุกคนนวดบ่ได้เลยค่ะ เพราะว่าเวลาเฮานวดเฮาใส่นิ้วมือใส่อิหยังหลาย นี่ที่ทำมาหากินเปรี้ยวเลยนะคะ มือเนี่ย บาดนิดนึงก็บ่ได้ เฮาต้องล้างมือดุๆ นะคะ ทุกคน <laughs> นี่แหละค่ะ เฮาต้องถนอมตัวเอง เส้นประสาทอยู่นี่ก็คือตาอิหยังหมดเลยเนาะค่ะเนาะ ต้องใส่ถุงมือ ต้องเฮ็ดให้มืออุ่น ถ้ามือด้านนี่ เวลาเฮาจับนวดลูกค้าสิเขารู้สึกเด้ พักนี้เปิ้นใส่แขนบ่ได้เลยค่ะ เบิ่ง แขนเปิ้นแตกแห้ง เอาวาสลีนทา ดีขึ้นมาหน่อยหนึ่ง เฮาล้างมือดุนะแม่ค่ะ ที่ตั้งขากล้องก็พังเด้ทุกคน ซื้อของถืกคือว่าละเบิ่ง มันขาดเนี่ยไหมคะ ส่งมาจากเมืองจีนพุ้น ขาด บัดนี้โทรศัพท์ร่วงลงมา <laughs> โอ้ อันที่แฟนเปรี้ยวซื้อให้ดีๆ พัด เปรี้ยวพัดเฮ็ดอันแป้นที่ต่อทับโทรศัพท์หาย หรือว่าเปรี้ยวหลงเอาไปไว้ไสก็บ่รู้ค่ะ หาจั่งใดก็หาบ่เจอ นี่แหละค่ะทุกคน อายุหลายก็ลืมหลงหน้าหลงหลังนะแม่ค่ะ เปรี้ยวนวดลูกค้าเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็ลูกค้าอีกคนนึงเปลี่ยนเวลานะคะ เปรี้ยวก็เลยบ่รับลูกค้าเพิ่ม ถือโอกาสพักผ่อนนะแม่ค่ะ เพราะว่าอาทิตย์นี้ทำงานหลายแล้วซี้นะคะ ของที่อยู่ข้างหลังนั่นก็ใกล้หมดแล้วนะคะ ต้องหามาลง เนี่ยค่ะ ก็ต้องเอาเงินมาหมุนนะคะ ว่าของอิหยังแน่ข้างหลังนะคะ ก็เป็นของใช้ในร้านนะคะ พวกชาตัวนี้หมดไปแล้วจั่งซี้นะคะ ก็ต้องเอามาลงนะคะ ก็เลือกเฉพาะชาตัวใดที่ลูกค้าชอบนะคะ ส่วนมุมนี้ก็จะเก็บผ้านะคะ ลูกค้าออกจากร้านไป เปรี้ยวก็จะเก็บผ้าพวกนี้ก็จะเอาไปซักนะคะ ก็เปลี่ยนอันใหม่มาลงนะคะ ส่วนมุมนี้ก็เปลี่ยนดอกไม้นะคะ เมื่อก่อนใส่ดอกไม้สีแดง เป็นช่วงคริสต์มาส อันนี้เดือนนี้ก็จะเป็นเดือนแห่งความรักนะคะ ก็เอาดอกกุหลาบมาลงนะคะ เดี๋ยวก็จะเตรียมเปลี่ยนผ้าม่านค่ะ อันนี้ก็จะใส่เป็นรูปดอกกุหลาบนะคะ เพราะว่าจะเข้าเดือนแห่งความรักแล้วเนาะค่ะ